เหตุเสื่อมศาสนาเพราะว่าเราไปฟังคำคนโน้นคนนี้กัน จึงทำให้ศาสนาพุทธ ซึ่งมีคำสอนเดียวนั้น แตกออกไป เป็นสายไปตั้งคำว่านิกายขึ้นมาบ้างตั้งคำว่าสายขึ้นมาบ้าง ตั้งกลุ่มตั้ง พรรคตั้งพวกกันขึ้นมามีวัดป่าวัดบ้านวัดโน่นนี่นะ เวลาโยมคุยธรรมะกันขนาดศาสนาพุทธด้วยกันก็ยังงงกันเลย นะ เธอสายไหนฉันสายนี้ฉันยกมือนะเธอทำอะไรอ๋อฉันท่องคำบริกรรมโอ้ของฉันไม่มีคำบริกรรมหรอกอ๋อของฉันนั่งสั่นตัวเรียกตีฌาน ก็ทำกันไปเยอะแยะเลยเห็นนะ แล้วตกลงแล้วของใครถูกอะนะ อ่าก็ต้องกลับมาดูพุทธวจนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องใช้พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรง ดียังไง ไม่ดียังไงอะไรยังไงอะไรคือความถูกต้องนะพุทธเจ้าตรัสบอกไว้หมดนะ